เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่ามีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวพยายามลักลอบขนแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะครับเนี่ยนะฮะก็ จะใช้วิธีการเดินเท้าข้ามแดนมาตามช่องทางธรรมชาติเสร็จแล้วก็จะมีรถไปรอรับ ส่งเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑล พอสืบทราบแบบนี้แล้วนะครับตำรวจทางหลวงก็ออกตรวจหาข่าวแล้วนะฮะ จนกระทั่งสืบทราบมาตอน 1:30 น.นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอยุธยา พร้อมด้วยตำรวจชุดจับกลุ่มไปสำรวจเส้นทางแล้วก็เจอรถยนต์2คัน ขับขี่ตามกันมาด้วยความเร็วติดฟิล์มมืดมืดตื้อเลยนะฮะ
อืมอืม
ดูแล้วมีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์ปกติจนผิดสังเกตคันแรกเป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวทะเบียนในเชียงราย นะครับ แล้วก็รถยนต์อเนกประสงค์อีกคันหนึ่งทะเบียนเชียงรายเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่พอเห็นแบบนี้ผิดสังเกตก็เลยเรียกให้รถ2คันนี้จอด เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ารถตู้เนี่ย คนขับเป็นชาวเมียนมาชื่อนายไซเมียนตูมีหนังสือเดินทางในรถตู้ ดัดแปลงมาครับรื้อเบาะออกหมดเลยมีแรงงานต่างด้าวอยู่24คน โอ้โห
อืม
ส่วนรถยนต์อเนกประสงค์อีซูซุนะครับมีคนไทยเป็นคนขับชื่อพานุวัฒน์วงศา มีแรงงานต่างด้าวอยู่ในนั้น7คนด้วยกัน
เออเออ
นี่ ทั้งหมด31คน24กับ7นะครับ ก็ควบคุมตัวมาตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งใน31คนนี้นะครับมีผู้หญิง17คนผู้ชาย14คน เป็นต่างด้าวสัญชาติเมียนมาทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายคนขับ2คนให้การเหมือนกันนะครับว่าวันที่3กุมภาพันธ์ตอนเที่ยง
อืม
ได้รับการประสานจากชายแดนไทยนะครับ กับผู้ชายคนหนึ่ง ให้ไปรับแรงงานต่างด้าวทั้งหมดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปส่งปลายทางที่ปทุมธานี นี่นะฮะคนขับรถตู้ที่เป็นชาวเมียนมานั้นได้ค่าจ้าง 8,000 บาท นี่นะฮะ เรียบร้อยครับโดนจับจนได้ ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีในพื้นที่ของสภ.บางปะอิน นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะ
ใช่
ที่ เราไม่สามารถสกัดได้คำว่าไม่สามารถสกัดได้หมายความว่าไม่สามารถสกัดตั้งแต่ต้นทางไม่ให้เขาเดินทางเข้ามาได้
ใช่ ถูกต้องโอ้ลำบาก
ส่วนมากเราจะมาจับได้ตอนที่เขาเข้ามาแล้ว
ใช่ลำบาก และมีหนำซ้ำที่จับไม่ได้อีกเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีคนของเราบางทีก็ไปมีส่วนร่วมด้วยไปหาผลประโยชน์จากกระบวนการนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมไปหากินน่ะ ก็มีทั้งคนธรรมดามีทั้งคนในเครื่องแบบแหละฮะท่านผู้ชมฮะ จับได้บ้างจับไม่ได้บ้าง เราก็รู้นะฮะว่าเขาลำบากเขาต้องพยายามดิ้นรนออกมาจากประเทศเขานะฮะ ยิ่งตอนนี้ อะไร5จุดนะที่ถูกตัดไฟไป ใช่ไหมที่ถูกตัดไฟไปเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่เรานำเสนอมาเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันนะตลอดทั้งวันตั้งแต่ท่านอนุทิน มา Happy Birthday วันเกิดเราแล้วก็ไป นะปฏิบัติหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่แหละจำหน่ายขายไฟฟ้าให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมานะครับเราก็ได้เดือนละ50
อืม
ล้านเดือนละ 50 ล้านบาทนะฮะท่านผู้ชมฮะก็เป็นการขายเพื่อมนุษยธรรมต่อเมื่อ
อืม
การขายไฟฟ้าไปนี้นะครับ เราก็ไปตรวจสอบดูว่า ทางด้านของเมียนมา ได้ใช้ประโยชน์ จากไฟฟ้าที่ซื้อจากเรา มาเป็นพิษเป็นภัยต่อความมั่นคงของเราซึ่งก็เป็นการทำผิดข้อตกลงข้อที่ 14 ฉะนั้น เราก็ต้องยุติการขายไฟให้พอยุติการขายไฟให้5 จุด นะครับ มันไม่ใช่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่แก๊งค้ามนุษย์ไม่ใช่บ่อนพนันที่เดือดร้อนนะฮะเอาก็จริงๆพวกนั้นเดือดร้อนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบก็มีข่าวว่ามันก็ไปซื้อจากลาว
อืม อืม
แต่คนที่เดือดร้อนแน่ๆก็คือคนที่ยังไงฮะ คนที่ต้องมาซื้อเครื่องปั่นไฟ
ระดับชาวบ้านอ่ะ
คนที่ต้องไปเติมน้ำมันไปเข้าคิวเติมน้ำมันเป็นกิโลนะชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน
ใช่ อืมอืม
นะแต่ก็มองในมุมเราเราก็ไม่มีทางเลือก เราก็ไม่มีทางเลือกโดยเฉพาะอย่างยิ่งชเวโกโกกับเคเคพาร์คอันนี้เป็นสองเมือง อันนี้เป็นสองเมืองที่ ในเมืองนี้เนี่ยนะฮะมีอาณาจักรของแก๊งจีนเทานะครับ ใช้ไฟฟ้าจากไทยเนี่ย 80-90% ไปในการนะฮะตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปในการทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย ฉะนั้นเราก็ไม่มีทางเลือกนะฮะก็จุดที่เราตัดย้ำกันอีกทีหนึ่งครับ จุดซื้อขายบริเวณบ้านพระเจดีย์3องค์เมืองพญาตองซูรัฐมอญ จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านเหมืองแดงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทย พม่าแห่งที่2เมืองเมียวดีจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านห้วยม่วง เมืองเมียวดีนะครับ5เมืองนี้5จุดนี้5จุดนี้อยู่ที่แม่สอด2อยู่ที่แม่ระมาด2อยู่ที่กาญจนบุรี1นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเรา ทาง TOP News ก็รายงานให้เห็นแล้วนะครับว่าฝั่งกระนู้นน่ะ เขายังสว่างไสวอยู่บ้าง
อืมอืม
นะยังสว่างไสวอยู่บ้าง แต่ที่ฝั่งทางด้านของเมื่อมีการตัดกระแสไฟฟ้าเมืองพญาตองซูคืนแรกอันนี้มืดสนิทนะ อันนี้มืดสนิทเลยนะครับ เราตรวจสอบดูตอน 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานจากด่านเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลังจากหน่วยงาน ความมั่นคง ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ ให้กระแสไฟฟ้ามีการตัดส่งผลให้พื้นที่อำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ค่ำคืนแรกก็คือเมื่อคืนนี้ พื้นที่เงียบสนิท นะครับอาคารแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะบ่อนคาสิโนสถานบันเทิงปิดชั่วคราวครับมีเพียงแสงไฟฟ้าสว่างนิดหน่อยนี่ท่านผู้ชมฮะนี่ให้เห็นกันเลยเจดีย์3องค์ฮะ
อืม
เจดีย์3องค์นะครับ บริเวณหน้าด่านเจดีย์3องค์มีกองกำลังติดอาวุธทหารกะเหรี่ยง BKBK นะฮะ BKBA พร้อมอาวุธครบมือเดินตรวจบริเวณหน้าด่านเจดีย์3องค์ฮะ ตรงเนี้ยไม่เหมือนกับฝั่งตรงข้ามแม่สอดกับแม่ละมาดฝั่งตรงข้ามแม่สอดแม่ละมาดเนี่ยยังสว่างแต่ทางเมืองพญาตองซูเนี่ยส่วนใหญ่มืด อันเนี้ยมีสว่างนิดหน่อย นะ นี่
สว่างบางจุดที่สว่างก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้เหมือนเดิมดูแล้ว
ไม่ได้สว่างทั้งตึก
แสงไฟน้อยลงกว่าเดิมแต่ยังมีความสว่างอยู่
ใช่
นี่นะฮะ
ตรงนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะในสมัย ประวัติศาสตร์เนี่ยตรงนี้แหละฮะ200 300 กว่าปีก่อนนี่แหละฮะที่
อืม
กองทัพข้าศึกเนี่ยมาทางด่านเนี่ยมาตีกรุงศรี
อ่า
ใช่ไหมด่านเจดีย์3องค์เนี่ยเราเรียนกันมาวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยด่านนี้แหละฮะ
นี่นะแล้วก็วันนี้นะฮะ นี่เหลือเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้นะครับวันนี้รองนายกภูมิธรรมนะครับมีกำหนดจะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับประมาณสัก 9:50 น.นะครับ ก็กำหนดการจะไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากมีการประชุมก่อน ประชุมติดตามกำชับการปฏิบัติงานการสกัดกั้น การลักลอบลำเลียงยาเสพติดแถวพื้นที่ชายแดนและก็แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ที่ จังหวัดเมียวดีของเมียนมานะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปเพื่อเยี่ยมพื้นที่แนวชายแดนดูการลักลอบค้ายาเสพติด ตรวจจุดพื้นที่ที่มีการตัดกระแสไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะตามพื้นที่ตามแนวชายแดนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับวันนี้เน้นที่จังหวัดตากนะครับจะไปตรวจอยู่4จุดด้วยกันก็คือบ้านกุใหม่ท่าซุงอำเภอแม่สอดบ้านห้วยม่วงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2แล้วก็บ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดนะครับ บ่าย 3 โมงก็จะเดินทางแล้วก็ไปให้โอวาทกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมบ้านห้วยหินฝนที่อำเภอแม่สอด นะฮะ แล้วก็จะไปปฏิบัติภารกิจต่อที่อุทยานราชภัฏที่ประจวบคีรีขันธ์ นี่นะวันนี้จะไปตากนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
นี่แหละฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ที่ดูแลเรื่องของความมั่นคง นะครับแล้วก็ทางเพจเมียนมานะฮะเพจของเมียนมาเขาเปิดให้ดูเต็มตาเลยนะฮะว่าค่ำคืนแรกของการถูกตัดไฟนะครับเขาก็โพสต์อัปเดตสถานการณ์ในเมืองท่าขี้เหล็ก
ครับ
เป็นภาพความสว่างไสวในยามค่ำคืนในเมืองครับ นะฮะเปิดให้บริหาร นะครับเปิดให้บริการของบรรดาธุรกิจร้านค้าต่างๆรวมถึงการออกมาใช้ชีวิตของผู้คนโอ้โหให้ดูมุมสูงด้วย นี่
โอ้ถนนนี่ยังสว่างโล่อยู่เลย
นะฮะ แม้จะมีการดับไฟตัดไฟจากไทยนะครับ แม้ว่าไฟฟ้าของประเทศไทยจะดับแต่ไฟฟ้ากลับมาจ่ายที่ตัวเมืองท่าขี้เหล็กเชื่อมต่อกับไฟฟ้าลาวฮะ เขาเตรียมการไว้แล้วครับสามารถจ่ายไฟให้กับชุมชนหลายแห่งได้อีกครั้งในเวลาตอน 5 โมงเย็นนะครับ นี่เพจนี้เขาระบุฮะ เขาก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ว่าทางการไทยคงเอาแน่นะคงเอาแน่ก็เลย
ใช่
มีการตกลงซื้อขายกับลาวไว้แล้วพอทางนี้ดับสวิตช์ทางนู้นก็เปิดสวิตช์เลยนะครับ แล้วก็ชเวโกโกฮะผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศยามค่ำคืนในตัวเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สายนะฮะจังหวัดเชียงรายยังสว่างไสวเมื่อมองจากมุมสูงในฝั่งประเทศไทยไม่ต่างอะไรกับช่วงก่อนหน้านี้ฮะ แม้ว่า ช่วงเช้าก่อนหน้านี้ทางการไฟฟ้าของประเทศไทยจะมีการตัดไฟตามคำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อสกัดกั้นพวกแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินะเหตุที่เมียนมายังมีไฟใช้เนื่องจากประเทศไทยตัดไฟไปแล้วนั้นก็ก่อนหน้านี้เขามีการลงนามความร่วมมือกับประเทศลาวครับ ในการซื้อขายไฟฟ้ามาใช้ที่ท่าขี้เหล็กมีโครงข่ายไฟฟ้าอยู่ประมาณ70%ของเมืองท่าขี้เหล็กนะก็ทำให้เมื่อไทยตัดไฟตลอดทั้งวันก็ต่อโครงข่ายอีกร้อยละ3อีกร้อยละ30ที่เหลือ
อืม
ซึ่งก็เขาก็เตรียมการไว้แล้วเสร็จนะครับในช่วงบ่าย ก็ทำให้ไม่มีผลกระทบ นะฮะนี่ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตรงสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมา ที่ตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตากพื้นที่ตรงข้ามก็คือเมียวดีและเมืองชเวโกโกนะฮะหลังจากรัฐบาลตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมัน สกัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอน 9 โมงเช้านะครับ เวลา 2 ทุ่มเมืองชเวโกโกก็ลดการใช้ไฟลง 40% ครับ
อืม
ลดการใช้ไฟลง 40% คือเขาเคยใช้ไฟ 100% จากเราเมื่อเราตัดไปแล้วเนี่ยนะเขาไปซื้อจากลาวแต่เขาก็จุนเจือได้เพียงแค่ 30% นะ เขาไม่ได้มาซื้อไฟจากลาวและใช้ได้ 100% เหมือนเดิมฉะนั้นเขาใช้ได้เพียงแค่ 30%
เออ
นะฮะ กระแสการใช้ไฟฟ้าก็เลยลดลงมาอย่างน้อยเนี่ย 40% เลยฮะ นี่
นี่นะฮะแล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะทาง รัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ก็มีการพูดถึงกรณีสมช.มีมติให้ตัดไฟฟ้าน้ำมันแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตใน 5 จุดชายแดนไทยเมียนมานะครับเพื่อเป็นการสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณพีรพันธ์ก็บอกนะครับว่าตอนนี้มตินี้มาถึงปลัดกระทรวงแรงงานเรียบร้อยและกำลังทำเรื่องรายงานมาที่ทางคุณพีรพันธ์
อืม
ซึ่งกระทรวงพลังงานก็จะดำเนินการตามมติของสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติจากการติดตามสถานการณ์นะครับในช่วง1 เดือนที่ผ่านมามีการตรวจสอบเรื่องนี้เป็นระยะพบว่ายังไม่มีบริษัทน้ำมันจากฝั่งไทยส่งน้ำมันไปที่ชายแดนไทยเมียนมาทั้ง5จุดเพราะว่าเป็นนโยบายของทาง รัฐมนตรีพลังงานนะครับว่าถ้าใช้งานในประเทศยังไม่พอ ก็จะไม่ให้ส่งออก นี่นะฮะและเมื่อวานนี้มีการประชุมกรรมาธิการการปกครองของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีคุณกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองของภูมิใจไทยเป็นประธาน มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยตัวแทนของสมช.นะฮะเขาชี้แจงนะครับว่าระยะถัดไปก็ไม่ใช่แค่เมียนมาเท่านั้นนะครับแต่ว่าชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอื่นอีกที่ยังมีปัญหาสมช.ก็จะเร่งประมวลปัญหาไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไฟฟ้าหรือว่าปัจจัยสนับสนุนอื่นๆก็น่าจะเชื่อว่าถูกนำไปใช้โดยอาชญากรข้ามชาตินะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการพิจารณาปัจจัยอื่นๆควบคู่ไปด้วยอย่างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านภาพลักษณ์ของประเทศไทย นี่
อืม
สมช.พูดแบบนี้เหมือนกับว่า ระยะถัดไปเนี่ยไม่ใช่แค่เมียนมาเท่านั้น
อืมอืม
เพื่อนบ้านเราเนี่ย ยังมีประเทศอื่นไหนอีกหรือเปล่า ที่มีปัญหาแบบนี้
ใช่
นะฮะ
ใช่
แต่ว่าแหมแต่กว่าจะตัดพม่าได้เนี่ยมันก็เนิ่นนานมากนะ
เมื่อวานนี้นะครับ ตำรวจที่เปิดปฏิบัติการล่ากองร้อยปอยเปตนะครับแล้วก็จับกุมตัวนายธนาวุฒิอายุ 28 ปีนะครับซึ่งเป็นคนที่แต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็วิดีโอคอลข่มขู่เหยื่อเพื่อหลอกลวงให้โอนเงินนะครับให้แก่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็หลอกลวงนางงามคุณชาลอตนะโดยนายธนาวุฒิเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับแล้วก็ล่าสุดตำรวจไซเบอร์นะครับเพจตำรวจไซเบอร์เขายังโพสต์ข้อความนี่ฮะ ตำรวจไซเบอร์จับอีกรายผู้หมวดกองร้อยปอยเปตอ้างชื่อตำรวจมุกดาหารวิดีโอคอลหลอกโอนเงินนะครับเตรียมแถลงวันนี้ฮะ9 โมงเช้าเดี๋ยวจะแถลงนะฮะ นี่จับกุมตำรวจปลอมได้แล้ว ที่วิดีโอคอลมานี่ฮะคนนี้ฮะ
ในส่วนต่างๆเดี๋ยวทางท่านผู้กำกับท่านเองก็จะต้องเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว
นี่ แต่งชุดเครื่องแบบฮะ
นะครับ
พาเขาไป
จับกุมได้แล้ว
ถ้า
เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าวนะ นี่ท่านผู้ชมฮะ
นี่นะในขณะเดียวกันนะครับ ก็เรื่องของการสกัดกั้นเส้นทางลำเลียง เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมื่อวานนี้ทางพลตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็ทำหน้าที่โฆษก พูดถึงแผนการสกัดกั้นตามแนวชายแดนนะครับว่าตอนนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ในผลของการปฏิบัติที่ผ่านมานะครับ เราได้มีการปฏิเสธ
มีการกำหนด 3มาตรการเข้มงวด
การเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวเนี่ยไปแล้วทั้งสิ้น
บริเวณแนวชายแดนหนึ่งก็คือคัดกรองคนต่างชาติด้วยการบันทึกข้อมูลคนต่างชาติที่เข้ามา
2,339 รายนะครับทั้งนี้เนี่ย
ในประเทศไทย ในบัญชีเฝ้าดูก็คือ
การปฏิเสธดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสถิติตั้งแต่ช่วง
watch list ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น
วันที่ 20 จนถึง 20 มกราคม
9,762 คน แล้วก็มีการปฏิเสธการเข้ามา
ครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้ดำเนินการทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็น
ในราชอาณาจักรอีก 2,339 คน
ทั้งทางอากาศหรือทาง
นี่คือจำนวนของคนที่
พื้นดินนะครับแนวชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ
เราจับตามอง แล้วก็คนที่เราห้ามเข้ามาเลยเนี่ย ก็2ยอดนี้ก็ปาเข้าไปหมื่นกว่านะฮะ
ในส่วนมาตรการที่ 2 นะครับเป็นมาตรการในการสกัดกั้นคนต่างด้าวที่เดินทาง
หมื่นกว่า ฉะนั้นต้องมีการคัดกรอง 2มีการสกัดกั้นนะครับเบื้องต้น
จะเดินทางเข้าไปยังพื้นที่เฝ้าระวังนะครับนั่นก็คือ
ให้มีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว ที่จะไปพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากว่าเป็นพื้นที่
ในเขตพื้นที่ที่มีกิจการของคนต่างด้าวที่มีการกระทำผิดในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เฝ้าระวัง นะครับ
อันนี้เนี่ย็เราจะ
ก มีจำนวน
วิเคราะห์จากสถานการณ์ในห้วงเดือนที่ผ่านมานะครับมีคนต่างด้าวที่จะถูกหลอก
1,161 คน และมีผู้เปลี่ยนใจเดินทางกลับ 23คน
ล่อลวงนะครับ จากกลุ่มแก๊ง
3 มาตรการ สืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับคนที่ทำความผิดนะครับ
cyber scam นะครับ ให้เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อที่จะเดินทางไปยังประเทศ
จะมีการตรวจสอบโรงแรมที่พักในพื้นที่เฝ้าระวัง
เพื่อนบ้านของเรานะครับโดยใช้ ประเทศไทยเป็นทาง
631 ครั้ง
แล้วก็มีการลักลอบนะครับ
นี่นะฮะ
เดินทาง
ซึ่งก่อนหน้านี้
ตาม
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็มีการประกาศปิดด่านแม่สอดมาตั้งแต่เดือน
ช่องทางธรรมชาตินะครับเพื่อ ไป ทำงาน
พฤษภาคมปีที่แล้วนะครับปี
ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งมันมีทั้งกรณีที่ถูกล่อลวงมาแล้วก็สมัครใจนะครับ
66 ด้วยซ้ำไป นี่นะฮะ ก็หลังจากนี้ก็จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นรูปแบบหนึ่งของการค้ามนุษย์นะครับ
ทาง รองผู้บัญชาการสตม.เนี่ยบอกว่า
ในส่วนนี้เนี่ย
เฝ้าระวังการผ่านเข้าออกของบุคคล
กองบัญชาการเราเองนะครับในส่วนของ
3ของบุคคลสัญชาติที่3เพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ 22
เรื่องกรณีนะครับ
เออ
มกราคมที่ผ่านมา
พอนะท่านพลเอกกิติรัตน์เนี่ย
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมากรณีปรากฏข่าวมีกลุ่มชาวต่างชาติ
ในกรณีที่จะดำเนินการที่จะดูแลกรณีนี้เนี่ยมันจะเป็น เน้นไปที่การของตรวจคนเข้าเมือง
ข้ามแดนไป
จริงๆแล้ว
ยังฐานสแกมเมอร์
การทำงานด้านนี้ไม่ว่าจะเป็น
เป็นการเข้าออกผ่านช่องทางธรรมชาติ
รัฐบาล
ส่วนการให้ความช่วยเหลือชาวฮ่องกงที่
ครับท่าน
ถูกหลอกไปทำงาน
แล้วก็
ในลักษณะคล้ายกับชาวจีน
มาในเรื่องการทำงานร่วมกัน
อีก10คนที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่เขตอิทธิพลของ
ตมคือหนึ่งในนั้น จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรไม่ว่าจะเป็นทหาร
กองกำลังกะเหรี่ยง DKBA ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานการทำงานอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ก็มีการทำงานร่วมกันและตอนนี้เนี่ย
นี่นะ
มีการ
ก็ตอนนั้นเนี่ยที่
ตรวจโรงแรม 139 โรงแรมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ
เขาร้องเรียนมาว่ามีชาวฮ่องกงอีกหลายคนเลย
โดยการจัด
ครับ
แล้วเราก็ช่วยเหลือมาได้คนหนึ่งไง
กำลังร่วมกันระหว่างภูธร
ใช่ใช่
เป็นผู้หญิงไง
เออ
เข้าเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีฝ่ายปกครองด้วยนะครับในการช่วยกันตรวจโรงแรม
ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับคุณหมอยง นะสำนักวิทยาศาสตร์ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาท่านได้โพสต์ Facebook นะครับหัวข้อ PM 2.5 กับไวรัส นะครับ PM 2.5 ฝุ่นจิ๋ว ที่มีการกล่าวถึงกันมากมีขนาดเล็กมาก 2.5 ไมครอนหรือกล่าวได้ว่า 2.5 ในล้านเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กมากนะคือแบ่ง อาจารย์หมอยงบอกว่า1เมตรเนี่ยถ้าแบ่งเป็นล้านส่วนเอามา
อืม
2.5 นะในล้านส่วน ของเมตรนี่แหละอันนั้นแหละหรือถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือว่าท่านผู้ชมฮะ 2.5 PM 2.5 เนี่ยมันเล็กขนาดไหนก็ดึงเส้นผมของคุณธีระมาเส้นหนึ่งหรือดึงขนจมูกก็ได้
เออ
ดึงขนจมูกแล้วก็เอา เส้นผ่าศูนย์กลาง
เออ
เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเวลาวงกลมใช่ไหมเวลาวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมคุณน่ะ
อืม
นะ มีแบ่งเป็น25ส่วน
เออ
และเอามา1ส่วน
โอ้โห
นะคือผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมคุณน่ะแบ่งมาเป็น25ส่วน
เออ
และเอามา1อันเนี้ยคือ
เออ
2.5
เออเออโอ้โห
2.5 มันเล็กขนาดเราจะเอาเส้นผมเราเนี่ยเส้นขนจมูกเรามาแบ่ง25ส่วนได้ยังไง
เออเออ
มันเล็ก
เล็กมาก
ใช่
เล็กมาก
ถ้ามาแบ่งแล้วเนี่ยเอามา1ส่วนมันก็คือขนาดที่สามารถ ลอด ขนจมูกเราเข้าไปได้
ๆขนจมูกไปได้ เออ
เข้าสู่ปอดได้
เออเออ
นะ สามารถลงไปถึงถุงลมปอดได้แต่แน่นอนส่วนหนึ่งจะเกาะอยู่ตามผนังของหลอดลมจนถึงหลอดลมฝอย ที่หลอดลมหรือหลอดลมฝอยจะมีซิเลียและเยื่อนะเมือก คอยพัดโบกสิ่งแปลกปลอมขึ้นมาหรือออกไปแต่สิ่งที่เล็กมากๆก็สามารถถึงถุงลมของปอดได้เมื่อมาเปรียบเทียบกับขนาดของไวรัส ไวรัสจะมีขนาดที่เราพูดคือนาโนเมตรคือเล็กกว่า PM 2.5 โดยหน่วยนาโนเมตรจะเล็กกว่าไมโครเมตรพันเท่าเราจะเห็นว่าไวรัสมีขนาดเล็กมากยกตัวอย่างไวรัสตับอักเสบบีมีขนาด40นาโนเมตรโควิด -19 มีขนาด120นาโนเมตรจึงไม่น่าแปลกที่จะลงไปถึงส่วนต่างๆของร่างกายได้ทีนี้ สิ่งที่อาจารย์โพสต์ การใช้หน้ากากอนามัยในการป้องกันฝุ่นจิ๋วถ้าป้องกันจริงๆไม่ให้เข้าไปเลยหน้ากากที่เราใช้อยู่กันทั่วไปที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่จะมีลมเข้าข้างๆแก้มและจมูกก็จะกันได้ไม่มาก แต่มีการแนะนำให้ใช้หน้ากาก
อืม
N95 โดยปกติหน้ากาก N95 ที่ใช้ทางการแพทย์เมื่อปฏิบัติการในห้องชีวนิรภัยที่ผมใช้อยู่ป้องกันไวรัสโดยเฉพาะโรคร้ายทั้งหลายเราจะใส่และทำ fit test ก่อนเพื่อตรวจสอบดูว่าจะไม่มีลมรั่วเข้าทางข้างแก้มหรือจมูกเลยเวลาหายใจลมเข้าออกจะต้องผ่านตัวหน้ากากเท่านั้นไม่มีการรั่วออกข้างๆจึงจะเข้าไปปฏิบัติการที่เกี่ยวกับชีวนิรภัยได้และการอยู่ในห้องชีวนิรภัยเราคงไม่ได้อยู่นานอยู่แค่ชั่วโมงก็เก่งแล้ว ดังนั้นการใส่ N95 เพื่อป้องกันฝุ่นจิ๋วถ้าทำแบบไม่ให้ลมเข้าออกตรงนี้และเดินบนถนนถ้าอยู่ได้มากกว่า1ชั่วโมงก็เก่งมากกลัวจะเป็นลมเสียก่อนเพราะมันอึดอัดมาก
อืม อืม
ฝุ่นจิ๋วมีพิษมีภัยจริงถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยง และกำจัดต้นต่อดีกว่าที่จะมาดูแลที่ปลายเหตุการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันได้บ้างแต่ถ้าใส่แล้วยังหายใจเอาอากาศที่ไม่ได้ผ่านการกรองจากตัวหน้ากากก็จะช่วยได้น้อยเพราะฝุ่นมีขนาดเล็กมากที่ปนอยู่กับอากาศสรุปก็คือคุณหมอยงเนี่ยบอกว่าหน้ากากที่เราใส่ทุกวันนี้เนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเรายังหายใจได้นะ เรายังหายใจได้เพราะมันเข้าได้ข้างๆอันนั้นเนี่ยคือป้องกันไม่ได้
อ๋อ
ถ้าจะป้องกันจริงๆเนี่ยต้อง N95
อืมอืม
หน้ากาก N95 เท่านั้นซึ่งหมอยงบอกว่าขณะพวกผมเนี่ยเวลาทำงานในห้องปฏิบัติการเนี่ยยังใส่หน้ากากนี้ได้เนี่ยต้องไม่เกินชั่วโมงไม่งั้นจะเป็นลมเพราะมันหายใจแทบไม่ออกใช่
N95 นะ เออมันแน่นมันแน่น
ใช่ เราจะป้องกันฝุ่น PM 2.5 จริงๆต้อง N95 แต่เอาละ
โอ้โห
N95 มันอึดอัดและมันแพงฉะนั้นเนี่ยเราใส่หน้ากากอนามัยที่ขายตามร้านทั่วไปเนี่ยนะฮะและเขียนว่าสามารถกลั่นกรอง PM 2.5 ได้กลั่นกรองได้บ้างท่านผู้ชมฮะกลั่นกรองได้บ้างวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าออกไป
เดี๋ยวข้างนอก
หลีกเลี่ยงซะอย่าออกข้างนอก
อ๋อ โอ้โห
อย่าออกข้างนอกนะฮะ
มันยากอะสิ
นั่นน่ะสิฮะ
มันยากมันยาก
มีอีกโอ้โหหลายร้อยหลายพันอาชีพที่ต้องอยู่บนถนนน่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ตำรวจหนึ่งแหละพี่ไรเดอร์
พี่ไรเดอร์ตำรวจ
คนขับรถเมล์เนี่ยใช่ไหม
ใช่
โอ้
โอ้
ไหนจะพ่อค้าแม่ค้าอีกที่อยู่ตามฟุตบาทจะมาตามตลาด
ลำบาก อืมอืม ลำบากนะถ้าไหนๆพูดถึงเรื่องฝุ่นท่านผู้ชมครับ
ครับ
ดูค่าฝุ่นในเช้าวันนี้ก่อนนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทั่วโลกเดี๋ยวให้ดูกราฟิกในช่วงเวลานี้เลยนะฮะ ในกรุงเทพมหานครนะฮะถ้าหากว่าเราดูคร่าวๆนะตอนนี้เนี่ย เอาอย่างพื้นที่ของเราก่อนนี่เลยนะฮะ
อืมอืม
แถวสมุทรปราการเนี่ยใกล้กับออฟฟิศเราเนี่ย
อืม
วัด AQI ได้153นะครับ
อืม
ส่วน PM 2.5 อยู่ที่
เกิน
68.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม
ดูส่วนอื่นของกรุงเทพหน่อยฮะ
อืม เดี๋ยวดูนะ
มีไหมกราฟิกขึ้นมา นี่โอ้บางนา 47
อืม
ส่วนพม่า 47 นะฮะบางนาลาดกระบังภาษีเจริญ 46 ก็มีบางขุนเทียนบางกอกน้อยหนองจอก 45 เกินทั้งนั้นฮะ
เกินเท่านั้น อืม
เกินทั้งนั้น นี่นะฮะเปลี่ยนอันดับต่อไป ทวีวัฒนาหนองแขม เห็นไหมฮะ 2-3 วันนี้เนี่ยเข้ามาถึงรอบๆในเห็นไหมสาทรพญาไทอย่างนี้ นี่นะฮะ ดูในเมืองโดยรวมของทั่วทั้งประเทศหน่อยฮะ
มีไหมเนี่ยที่จะไม่เกิน
โอ้ไม่มีเลย
37.5 นะ
เกินหมด
ภาพอื่นเปลี่ยนไป
ของทั้งประเทศมีไหม
หมดแล้ว ไอ้ของทั้งประเทศฮะ
อันนี้ของทั่วโลก <laughs> อันนี้ของทั่วโลก บิสเคก ทากาลาฮอฮานอยโอ้เวียดนาม
กลัวมาก
การาจีนะฮะ เดลี ของอินเดีย ย่างกุ้งของเมียนมาเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่อยู่ในอันดับที่24 128นะฮะ
เกินมานิดนึง